สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กีนางสาววราศินีโตอุ่นเพชร สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ชั้นปีที่ 1 ค่ะ
จอนนี่ นายเชษเพชรบุญเสริม นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารครับ
พี่จอนคะ วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้นะครับพี่จะพาน้องกีมาทำความรู้จักกับสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารให้มากยิ่งขึ้นครับ ว่าเราเรียนกันอย่างไร และเมื่อจบไปแล้วเราสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
จริงเหรอคะพี่จอน
จริงสิครับน้องกีแล้วน้องกีพร้อมแล้วหรือยังที่จะไป
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
เอาละครับก่อนที่เราจะไปทำการเยี่ยมชมสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารของเรานะครับ วันนี้พี่จะพาน้องกีมาทำการสักการะบูชา พระพุทธชินราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบันของเราซะก่อน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองครับ
ค่ะ รู้สึกสบายใจจังเลยค่ะพี่จอน
ใช่ไหมล่ะพี่ขอถามน้องกีอีกครั้งนะว่าพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมซิ่งกว่าพร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนกันเลย
ไปค่ะ
แล้วเราก็มาถึงห้องเรียนของเราแล้วนะครับน้องกี
ค่ะพี่จอนน่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ
งั้นเราเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในเขามีการเรียนการสอนกันอย่างไรบ้าง
ใช่เลยค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลย เป็นยังไงบ้างครับน้องกีบรรยากาศในห้องเรียนของเรา
บรรยากาศการเรียนการสอนสนุกมากเลยค่ะ อาจารย์ก็เป็นกันเองได้ทั้งความรู้ความสนุก พร้อมทั้งขบวนการคิดต่างๆ และสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นค่ะ คือการเรียนภาษาไทยไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะ
ใช่แล้วครับน้องกีนอกจากบรรยากาศในห้องเรียนของเราแล้ว เราไปดูกันอีกดีกว่าว่าเวลาว่างเนี่ยรุ่นพี่เขาใช้เวลาเนี่ยทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เน้นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดวิเคราะห์ที่ถูกต้อง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ตอนนี้เราก็มาถึงหอสมุดมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเราแล้วนะครับ
สวยจังเลยค่ะพี่จอนอยากเข้าไปแล้วค่ะ
งั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศข้างในนั้นรุ่นพี่เขาใช้เวลาว่างทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
งั้นเราไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กิฟกำลังทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำรายงานวรรณกรรมปัจจุบันไทยค่ะ
งั้นหนูไม่รบกวนแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกพี่ๆกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
อ๋อพี่กำลังอ่านหนังสือนอกเหนือจากเวลาเรียนอยู่ค่ะ
แล้วพี่อ่านหนังสือประเภทไหนคะ
อ๋อนี่เป็นวรรณคดีเรื่องอีเหนาค่ะพอดีมีอยู่ในบทเรียนนะคะพี่ก็เลยมาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องกีหลังจากที่ได้เห็นกิจกรรมต่างๆมากมายของรุ่นพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นหลาย ๆ ด้านของรุ่นพี่ เอ๊ะ พี่จอนคะ แล้วนี่คือห้องอะไรอะคะ
นี่คือห้อง In Smart Classroom ครับน้องกี อยากรู้ใช่ไหมว่านี่คือห้องอะไรถ้าอยากรู้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะ
ห้อง Smart Classroom เป็นห้องที่มีความทันสมัย ที่มีเทคโนโลยีการสื่อสารที่สมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน และส่งเสริมให้นักศึกษากล้าคิด และกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับน้องกีตอนนี้เราก็มาถึงห้องนักศึกษาจีนกันแล้ว
จริงเหรอ
เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเขาอยู่กันยังไงโอเคไหมไปเลย
ขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องนะคะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์กำลังสอนนักศึกษาจีนในหัวข้ออะไรคะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะ อาจารย์กำลังสอนนักศึกษาจีนหัวข้อการอ่านเชิงวิเคราะห์ค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงคะอาจารย์
การอ่านเชิงวิเคราะห์ก็คือการอ่านแยกแยะประเภทหนึ่งเพื่อหาข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น ซึ่งนักศึกษาจีนนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านข่าวอยู่ เพื่อหาข้อเท็จจริงและข้อที่เห็นในข่าวค่ะ
อืมค่ะ น่าสนใจจังเลยค่ะ งั้นหนูสองคนขอนั่งเรียนด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าเราเรียนสาขาภาษาไทยเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรคะ
ภาษาไทยสำคัญอย่างไรเหรอ อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้
อืมค่ะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเราเองเนี่ยเราพูดภาษาไทยมาได้ตั้งแต่เกิด แต่ถามว่าภาษาไทยที่เราพูด เราเขียน เราอ่านเนี่ย เราใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องหรือยัง
อืมค่ะ
หลายคนเนี่ยใช้ภาษาไทยแล้วเนี่ยแม้กระทั่งการเขียนตอบข้อสอบเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะเรียบเรียงถ้อยคำหรือภาษาให้มันสละสลวย และให้มันชัดเจนได้เลย เพราะฉะนั้นภาษาไทยสำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ
สำคัญ ภาษาไทยเนี่ยเปรียบเสมือนวิตามิน ที่จะช่วยเสริมให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่ง ให้เราสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ได้ประโยชน์จากการใช้ภาษาไทย ซึ่งมันจะครบถ้วนสมบูรณ์เต็มองค์ประกอบของภาษาไทย นี่แหละคือ การตอบโจทย์ที่เรียกว่าภาษาไทยเราเรียนไปเพื่ออะไร
อืมค่ะ แล้วเราเรียนภาษาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เวลาเราจบเราสามารถนำไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ประกอบอาชีพอะไรเหรอ คุณคิดว่าภาษาไทยในปัจจุบันนี้ในแวดวงต่างๆเนี่ยหนังสือ ภาพยนตร์ ทีวี หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยใช้ภาษาอะไรเป็นหลักในเมืองไทย
ใช้ภาษาไทยเป็นหลักค่ะ
นั่นแหละคือการที่คุณจะสามารถนำเอาภาษาไทยไปประยุกต์ใช้กับสิ่งเหล่านี้ได้
อืมค่ะ
เพราะคุณจะเห็นได้ว่าภาษาไทยเนี่ย ทุกวันนี้ขาดแคลนไหม
ขาดแคลนมากเลยค่ะ
ขาดแคลนหาคนเรียนได้ยากและเพราะว่าหาคนใช้ภาษาไทยได้อย่างยากเหมือนกัน เพราะว่าหาคนรู้จริงเนี่ยได้ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยคือการนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกศาสตร์และทุกอาชีพ นี่แหละ คือการตอบคำถามที่เรียกว่าเรียนภาษาไทยไปเพื่ออะไร
อืมค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะขอขอบคุณอาจารย์เกื้อมากเลยค่ะที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสาขาภาษาไทยเพิ่มเติมขอขอบคุณ
คุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นักศึกษาสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ตัวแทนตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 ค่ะ พี่คะหนูขอสอบถามหน่อยค่ะว่า พี่มีวิธีการอนุรักษ์ภาษาไทยอย่างไรให้ถูกต้องคะ
ค่ะพี่คิดว่าการอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะก็คือการออกเสียงให้ชัดเจนแล้วก็เขียนให้ถูกต้องค่ะ
อ้าวแล้วน้องล่ะครับ
หนูคิดว่านะคะ ถึงเราจะเป็นวัยรุ่นเราก็ควรจะใช้ภาษาให้ถูกที่และถูกกาลเทศะค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วเมื่อจบสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารไปแล้ว คุณจะนำความรู้ไปประกอบวิชาชีพอะไรคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะพี่จะไปเป็นนักเขียนนะคะเพราะเป็นอาชีพที่อิสระและสามารถแสดงความรู้ความคิดผ่านตัวอักษรได้ค่ะ
แล้วพี่ล่ะครับ
ค่ะ พี่อยากประกอบอาชีพครูนะคะ เพราะอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติค่ะ
และต่อมานะคะเราก็จะมาสอบถามนักศึกษาชาวจีนว่า เพราะอะไรทำไมถึงเลือกเรียนสาขาภาษาไทยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าหนูสนใจวัฒนธรรมของประเทศไทยค่ะ
แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้เรียนภาษาไทยครับ
หนูรู้สึกว่าเรียนภาษาไทยสนุกสนานและมีเอกลักษณ์ที่น่าค้นหาค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมากเลยนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น้องกีเห็นไหมครับว่าสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนั้นถือเป็นสาขาที่สำคัญอีกสาขาหนึ่งและยังเป็นที่ต้องการในหลายๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพครูบรรณาธิการนักเขียนนักข่าวหรือแม้กระทั่งนักสื่อสารมวลชนหรือพิธีกรแต่บางอาชีพก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักในสังคมแต่ก็ยังเป็นที่ต้องการในตลาดอีกหลายๆอาชีพครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะขอขอบคุณพี่จอนมากเลยค่ะที่พี่ได้พามาแนะนำสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารให้ได้รู้จักมากยิ่งขึ้นหนูจะนำประสบการณ์ที่ได้รับมาไปบอกต่อว่าสาขาภาษาไทยมีความสำคัญอย่างไรเราดูได้จากชาวต่างชาติที่มาเรียนภาษาไทยฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราจึงควรอนุรักษ์ซึ่งเป็นสมบัติและเอกลักษณ์ของชาติให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
สำหรับพวกเราสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ไว้ซึ่งภาษาไทย ขอบคุณครับ
หลายร้อยปีที่สยามงามภาษา เอ กลักษณ์ล้ำค่าประชาไทย เป็นสื่อกลางผูกสมัครรักกันไว้ จึงรวมไทยเป็นปึกแผ่นแดนสุขี สื่ออารมณ์ความรู้สึก นึกคิดอ่าน ทั้งเขียนสารเขียนศาสตร์อักษรศิลป์ เป็นเครื่องมือถ่ายทอดประเพณี วัฒนธรรมอันดีจึงสืบมา ความสำคัญภาษาไทยหลายเหลือยิ่ง งานทุกสิ่งทุกแขนงแสวงหา ทั้งนักเขียนประกาศข่าวคนขายค้า ที่กล่าวมาล้วนเป็นค่าภาษาไทย